จากความสำเร็จและได้การตอบรับเป็นอย่างดี จากการสาธิตและจัดแสดงสินค้าเศรษฐกิจฐานรากในโครงการ สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ครบรอบ 4 ปี 4 ปีแห่งความสำเร็จ สวเพื่อประชาชน เมื่อวันที่ 26-27 กันยายน 2566 อันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนได้เป็นอย่างดี และสร้างการรับรู้ถึงสินค้าที่มีคุณค่าทั่วทั้งประเทศไทย และในเดือนธันวาคมนี้เอง คณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ได้กำหนดจัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเศรษฐกิจฐานรากขึ้น ระหว่างวันที่ 18-20 ธันวาคม 2566 เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ 2567 ได้รวบรวมผู้ประกอบการร้านค้าและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ทั้งในและต่างประเทศกว่า 63 ร้านค้า ได้นำสินค้ามาร่วมจัดแสดงและจำหน่าย และเพื่อให้สมาชิกรัฐสภาได้มีโอกาสสนับสนุนผู้ประกอบการสินค้าเศรษฐกิจฐานราก เป็นของขวัญของที่ระลึกในโอกาสเทศกาลปีใหม่
เรามาร่วมงานที่วุฒิสภาเนี่ยครั้งแรกนะครับ เราคิดว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทาง วุฒิสภาเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้มาจำหน่ายนะครับ ก็เป็นเหมือนการ สนับสนุนให้กับ ผู้ประกอบการให้กับสมาชิกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้มีช่องทางการตลาดใหม่ๆ
วันนี้นำสินค้าก็คือฝรั่งหงเป่าสือนะครับของที่สวนเราเอามาจำหน่ายที่อาคารรัฐสภาแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับเป็นการช่วยส่งเสริมเกษตรกร ที่ ให้มีโอกาสได้นำสินค้าเอามาขายนะครับ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ ทาง ท่านวุฒิสมาชิกนะครับผมท่านเจ้าหน้าที่พนักงานของรัฐสภาที่ให้โอกาสเรามาร่วมงานอันนี้ก็เราร่วมครั้งที่ 4 และได้ผลการตอบรับที่ดีมากนะฮะ ต้อง บอกว่าการเข้าร่วมงานที่รัฐสภาเป็นหนึ่งงานที่ ผู้ประกอบการอย่างเรา หวังมากๆครับว่างานที่อื่นจะเป็นแบบนี้ไหมเราได้รับการตอบรับดีมาก ดีมากๆเลยครับของเอามาเท่าไหร่บอกเลยว่าไม่พอที่จะขาย
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วม ไม่เคยคิดว่าจะได้มามีโอกาสได้เข้าร่วม ก็เป็นโอกาสดีที่ มีอีกจุดหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งที่มาจำหน่ายสินค้าให้คนในชุมชนเราได้นะคะ เพราะว่าชุมชนเราก็จะได้มีรายได้ คนสูงอายุที่ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมา มีแหล่งจำหน่าย มีที่จำหน่ายให้นะคะ
รู้สึกว่ายินดีมากเลยดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราอยากมานะคะ แล้วก็ยอดขายของเราก็ดีมากเลยค่ะมีโอกาสครั้งหน้า เชิญของเราตลาดเราใหม่นะคะ
นอกเหนือจากการจัดจำหน่ายสินค้าเศรษฐกิจฐานรากในโอกาสเทศกาลปีใหม่แล้ว ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการแหล่งเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย และการจัดแสดงนิทรรศการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนทั้ง 7 ภาค และคณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร